สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Short News ข่าวรอบสัปดาห์กับมูลนิธิเศรษฐีเรือทองค่ะ โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนคุณ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย ได้ประกอบกิจวัตรประจำสัปดาห์ ทุกวันอาทิตย์ ในโครงการช้อปปิ้งวัดช้อปปิ้งบุญ และในสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์แรก ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ตั้งให้เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ ในพระราชทินนามที่พระโสพลพัฒนคุณ หรือท่านเจ้าคุณทินตามนามเดิมของท่านพระครูประพัฒน์ธรรมทิน เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย ท่านได้ประกอบกิจวัตรของสงฆ์ การออกรับบิณฑบาต เพื่อนำสิ่งของต่างๆเหล่านี้ไปมอบให้กับสถานที่ต่างๆ ตามความจำเป็นและเหมาะสมในแต่ละสัปดาห์ และในสัปดาห์นี้ ท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนคุณ ได้นำสิ่งของที่บิณฑบาตได้ นำแยกออกจากถุง เพื่อนำน้ำ นม น้ำผลไม้ จัดเตรียมเพื่อนำถวายเป็นน้ำปันนะในงานปริวาสที่จะจัดขึ้นที่วัดเขาลำแพน อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี และในระหว่างที่จัดเตรียมสถานที่บนเขาลำแพนนั้น ด้วยเพราะมีพระได้เดินทางมาช่วยจัดเตรียมสถานที่เป็นจำนวนมากนอกเหนือจากนี้แล้ว ในช่วงที่จัดสถานที่ยังได้รับความศรัทธาจากญาติโยม ได้นำอาหารมาจัดทำเพื่อถวายให้ต่อพระภิกษุสงฆ์และคนงาน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่คนงานที่มาจัดเตรียมสถานที่บนเขาลำแพน และจัดเตรียมนำอาหารมาจัดทำถวายให้ตลอดงานอีกด้วย
อยู่หนองม่วงค่ะ
อยู่ อยู่หนองม่วง วันนี้เอาอะไรมาเลี้ยงเพลบ้างคะ
ต้มแซ่บต้มแซ่บกับ กับผัด
ผัด อ่า
อืม
พริกกะปิ
ผัดพริกพริกกะปิแล้วก็ผัดไอ้ผัดพริกอ่อน
ผัดพริกอ่อน
ค่ะ รวมๆกันมาทราบข่าวว่ามาสองวันแล้ว
นี่จ้ะ
หรือเพิ่งมา มากี่วันแล้วคะ
มาหลาย
ยาชื่อประมาทรีสอร์ท
มาหลายวันเลยคะ
มาหลายวันแล้วนะคะ อ่า วันนี้มาร่วมทำบุญกันเนาะ แล้วช่วงงานปริวาสมาไหมคะ
ว่าจะมาบวชนะ
อ่า ว่าจะมาบวชนะคะ อ่า สืบต่อไปค่ะ วันนี้อนุโมทนาสาธุนะคะ กลับไปร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สาธุค่ะ
คนนี้เขาให้หมูฟรีตลอดงาน
อ่า สาธุค่ะ หลังจากที่รับบิณฑบาตเรียบร้อยแล้ว ท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนาคุณ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง ได้นำศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทอง บางส่วนที่ได้เดินทางมาจากกรุงเทพและกาญจนบุรี มาเที่ยวชมสถานที่จัดงานปริวาสที่วัดเขาลำแพน เพื่อจะนำข้าวของมาร่วมถวายโรงทาน และมาร่วมถือศีลแปดอีกด้วย และด้วยในขณะนี้บนเขาลำแพนมีอากาศเย็นในช่วงเช้า ประกอบกับลมพัดผ่านตลอดเวลา จึงทำให้บรรยากาศสบายๆไม่ร้อน และมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามดังนั้น เขาลำแพนแห่งนี้ถือเป็นวัดหนึ่ง ซึ่งไม่ไกลจากวัดผู้น้อย ดังนั้น ท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนาคุณ ในฐานะรักษาการเจ้าอาวาสวัดเขาลำแพนแห่งนี้ จึงมีวัตถุประสงค์ให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม สงบจิตสงบใจในวันหยุด ต้องการให้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ไหว้พระชมวิวพักผ่อนในวันหยุดราชการ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในวิถีพุทธ เชิงอนุรักษ์ป่าให้ร่มรื่น ไม่แห้งแล้ง ซึ่งจะก่อให้เกิดเป็นแหล่งเรียนรู้ถึงธรรมชาติ เพราะธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาติคือธรรมะ จึงจัดได้ว่าสถานที่แห่งนี้ น่าที่จะทำให้เรานั้นได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติ ได้เป็นอย่างดี และในวันนี้ท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนาคุณ จึงได้กล่าวถึงสถานที่แห่งนี้ว่า
อ๋อพาโยมมา มาดูสถานที่ แห่งใหม่
ค่ะ
ที่เราได้จัดปริวาสกรรม
อืม
ปีนี้เป็นปีแรก
ค่ะ
เหนื่อย
เหนื่อย <laughs> ทดสอบทดสอบ เหนื่อยทีนี้ก็
ก็เลยพาญาติโยมมาดู เพื่อปลูกศรัทธาไว้ก่อน
อืม อ๋อค่ะ
ใครมาเห็นแล้วเกิดศรัทธาก็อยากมาปฏิบัติที่นี่ก็มาเพราะเราจะเริ่มจัดในวันที่สิบหก
อืม อ๋อค่ะ
เป็นงานปริวาสกรรมซึ่งอยู่ถึงวันที่ยี่สิบห้าด้วยกัน
อืม ค่ะก็
อยากจะชักชวนญาติโยมให้มาร่วมกัน เลี้ยงน้ำปานะก็ดีมาใส่ อาหารบิณฑบาตก็ดีมาร่วมกัน
ค่ะ นะคะ
นี่ก็พาญาติโยมมาดู
ค่ะอันนี้
ต่อไปนี้ก็จะมี ทุกวันอาทิตย์ก็จะมีรถบัสของรถทัวร์ของวัดผู้น้อยเนี่ย
ค่ะ
พาโยมมาขึ้นมากราบหลวงพ่อขาวนี่
อืมค่ะ
ขอพร
ค่ะ
ทุกอาทิตย์
ค่ะ
เอาวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วกันสองวัน
อืม ค่ะ
จะพาขึ้นมาวันละ คันหนึ่งรถบัสต้องจองตั๋วนะฮะไม่ได้ไม่ได้ให้ขึ้นฟรี
ค่ะ ต้องจองตั๋ว อ๋อ ค่ะ <chuckles>
เอ่อใครจะมาก็ต้องจองตั๋วเพราะว่ารถเรามีแค่สี่สิบที่นั่งคนมาห้าหกร้อยคนเนี่ย
อืม อืม
เราจะมีตั๋วขายล่วงหน้า
อ๋อค่ะ
จองตั๋วล่วงหน้าขึ้นมาตลอด
ค่ะ แล้วทีนี้ถ้าใครอยากมา <laughs>
หัวการค้าไหม เราจะเปิดจองตั๋วสมมติว่าอาทิตย์นี้ มาอาทิตย์หน้าเปิดจองตั๋วอาทิตย์นี้ใครจะมาก็ต้องจองตั๋วขึ้นมาไม่งั้นรถเต็ม
วันละเที่ยว
วันละเที่ยว
<chuckles> ค่ะ
เปิดโอกาสให้วันละเที่ยวนุชา
วันละเที่ยว
เจ๊เจ๊ผัวคิวนะ เขามาบนหรือว่ามากราบไหว้ขอ บารมีท่านให้ช่วยเหลือ ให้ประสบความสำเร็จก็หลายๆที่หลายๆทางก็ประสบความสำเร็จแล้วนะฮะ ใครที่ขายที่ไม่ได้ก็มาที่เนี่ยมาปฏิบัติธรรมที่นี่จะขายที่ได้นะเออเจ็ดวันเนี่ยกลับไปจะขายที่ได้เลย
ของพี่มีสองที่เดี๋ยวจะรีบมา
อ่าตรงเนี้ยเราจะทำเป็นชานฮะเมื่อคืนมาดูกับเพื่อจะหนุ่มก็ จะวัดเอา center จากตรงกลางเนี่ยลากไปนี่เลย
นี่ค่ะ
แล้วผมจะทำจากจุดๆตรงเนี้ย แล้วก็จับจับ จับระดับไปโน่นเลย
สวยงาม
มันก็จะสูงเหนือยอดไม้นะฮะจะทำประมาณหนึ่งไร่ เพราะคนก็จะไปยืนบนโน้นอ่ะเราลองลองวันนี้ก็อาจจะหนุ่มมาแล้ว
อืม
ทุกคนที่มาบนเนี้ยอาตมาให้อธิษฐานใจต่อหน้าหลวงพ่อขาวนี่เลย
ค่ะ
เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรากลับไปประสบความสำเร็จในวันที่สิบหกเนี่ย จะมาร่วมกันสร้างที่นี่แต่ไม่ต้องร่วมสร้างมากแล้วเงินเนี่ยมันหายาก
ค่ะ
ทำบุญก็ทำน้อยๆทำด้วยปัญญา
อืม
ศรัทธากับปัญญาให้มันควบคู่กันไปก็มาช่วยกันทำหลวงพ่อปัญญาท่านมรณภาพไปแล้วอยู่เนี้ย แล้วก็หลวงพ่อเสริฐที่มรณภาพไป เลยอาตมาก็เลยมาเป็นรักษาการ เป็นเป็นรักษาการเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่ ก็เลยต้องมาร่วมมามาทำที่นี่มาสร้างที่นี่ก็เลยคิดว่าที่เราจัดปริวาสกรรมเนี่ยเพื่อ จะชักชวนพระ ให้มาอยู่รวมกันที่นี่ถ้าเกิดเราไม่จัดปริวาสไม่บ่งบอกให้พระมาเนี่ยพระท่านก็ไม่รู้ มันก็เหมือนเป็นเป็นวัดปิดอะแต่ตอนนี้เราทำเป็นวัดเปิด พระจะไปเชียงใหม่เชียงรายมาชลบุรีก็ ผ่านหนองม่วงก็แวะมาอยู่ที่นี่ได้ สักสองคืนสามคืนก็ต่อไปก็จะมีพระหมุนเวียนมา พระอนุจรก็มากันเรื่อยๆอาคันตุกะ
อืม
ก็มากัน ก็จึงจึงได้เป็นจุดเริ่มต้นจุดเริ่มแรกของการจัดปริวาสในวันที่สิบหกนะ
ค่ะ
มาเยี่ยมเยียนกัน
พระอาจารย์มาปริวาสหรือ
ไม่
มา
เปล่าคะ
มามา
มา
มาเที่ยว
เยี่ยม
เยี่ยมมาแสดงความยินดีกับหลวงพ่อเจ้าคุณ
เฉยๆอ๋อ อ๋อ <chuckles> ค่ะก็เลยได้มาเที่ยวชมที่วัดแห่งนี้นะคะเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจเพราะว่าเป็นบรรยากาศที่น่าปฏิบัติกรรมฐาน
ค่ะ
นะธรรมชาติ เป็นสิ่งที่ พระท่านชอบ
<chuckles> ค่ะ
มีโอกาสมา อยู่ร่วมกันก็มาได้มาเที่ยว ไม่ได้มาอยู่ก็มาเยี่ยม
แล้วคิดว่าจะเสร็จทันไหม
ทันสิ
ทันสิ
มีสองวันก็เสร็จแหละ
<laughs> อืม
อืมเทแล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะ เสร็จละ
อุ้ยมาเทคานเองเลยเหรอคะ
จ้าทำตั้งแต่เริ่มต้นเขามาดูก็คือแบบมีก้อนหินเยอะๆใหญ่ๆ
อืมอืมอืมแล้วเราก็
เหมือนดูแล้วเหมือนจะน่า ท้อแต่ก็ทำได้
แต่ก็ทำได้เนาะ
ทำได้ถ้าลงมือทำแล้วมันไม่ยาก
ไม่เหนือความพยายาม
ใช่
คุณผู้ชมจะติดตามใน Short News ข่าวสั้นทันเหตุการณ์กับมูลนิธิเศรษฐีเรือทองค่ะ รัชดาทรัพย์สินรายงานจากสำนักงานข่าวมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อยพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ